วันวาเลนไทน์มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ และยาวนานค่ะ โดยมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับนักบุญวาเลนไทน์ในศาสนาคริสต์และเทศกาลเฉลิมฉลองของโรมันโบราณค่ะ จุดเริ่มต้นจากนักบุญวาเลนไทน์ นักบุญเซนต์วาเลนไทน์เป็นนักบุญในศาสนาคริสต์ที่มีความรักและปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริง ในยุคจักรวรรดิโรมันที่ศาสนาคริสต์ยังไม่เป็นที่ยอมรับและกษัตริย์คลอดิอุสที่สองออกกฎหมายห้ามชาวคริสเตียนแต่งงาน นักบุญวาเลนไทน์ได้ลักลอบจัดงานแต่งงานให้กับคู่รักชาวคริสเตียน ทำให้เขาถูกจับและถูกทรมานในคุก ว่ากันว่าในขณะที่ถูกคุมขังนักบุญวาเลนไทน์ได้ตกหลุมรักลูกสาวของผู้คุมที่ตาบอดและก่อนที่เขาจะถูกประหารชีวิต ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ คศ 270 เขาได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงเธอ โดยลงท้ายว่า From your Valentine จากวันนักบุญสู่วันแห่งความรัก คศ 496 สมเด็จพระสันตะปาปากลาที่ 1 ได้กำหนดให้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ เป็นวันนักบุญวาเลนไทน์เพื่อเป็นเกียรติแก่นักบุญวาเลนไทน์ ยุคกลางในแวดวงสังคมของเจฟฟรีย์ชอเซอร์ เจฟฟรีย์ชอเซอร์ วันวาเลนไทน์เริ่มเกี่ยวข้องกับความรักแบบโรแมนติก และเกิดเป็นประเพณีรักเทิดทูน Courtly Love คริสตวรรษที่ 15 วันวาเลนไทน์พัฒนามาเป็นโอกาสที่คู่รักจะแสดงความรักต่อกัน โดยการให้ดอกไม้ขนมหรือลูกกวาดและส่งการ์ดอวยพร วันวาเลนไทน์ในปัจจุบัน ปัจจุบันวันวาเลนไทน์เป็นที่นิยมทั่วโลก และถือเป็นวันแห่งการแสดงความรักให้แก่กัน ไม่เฉพาะแต่คู่รักเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเพื่อนและครอบครัวด้วย ในหลายประเทศมีเทศกาลเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ในรูปแบบต่างๆกันไป